สวัสดีเพื่อนๆชาวจินจิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้าย ตอนที่ 424 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร แน่นอนครับวันนี้นั้นต้องขอขอบคุณพี่วีรศักดิ์ด้วยนะครับ ที่ donate มาให้เราเป็นเงิน 30 บาทผ่าน True Money ก็ขอบคุณนะครับที่คอย support เรามาเสมอๆสำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการจะ donate สนับสนุนก็สามารถ donate ได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้เลย ตอนนี้เราก็มี 19,000 นะครับกับอีก 61 subscribe นะครับ อีกไม่นานก็จะครบ 20,000 sub แล้วนะครับ ขาดอีก 900 กว่าคนใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเด้อ โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเนื้อหากำลังสนุกเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่ยงหนิงนะครับ อาการของนางนั้นทรุดตัวหนักมาก บัดนี้เหล่าผู้อาวุโสทั้งสามก็ไม่อาจที่จะช่วยชีวิตของนางได้ และแล้วความหวังเดียวก็ไปตกอยู่ที่ปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายนะครับ จีเทียนเต้า ผู้เป็นลูกศิษย์อย่างซือวูหยานะครับ ตนที่ติดหนี้ของหยงหนิงอย่างไม่ต้องสงสัยนั้นก็ได้ทำการขอร้องอ้อนวอนให้ผู้เป็นอาจารย์อย่างลู่โจช่วย เมื่อซือวูหยาคุกเข่าลงนะครับ ทุกคนต่างก็นิ่งเงียบ ทุกคนต่างก็รู้ดีว่าไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงเรื่องนี้ได้ แม้ว่าคนอื่นๆจะชอบยงหนิง และต้องการที่จะช่วยเหลือมากแค่ไหน ทุกๆคนทำได้เพียงแต่เฝ้ามองชายชราที่กำลังยืนอยู่ตวนหมู่เซิงเดินไปข้างหน้าก่อนที่จะคุกเข่าข้างหนึ่ง ท่านอาจารย์ข้าเป็นคนที่ปล่อยเขาออกมาเอง ซือวูหยาได้ติดหนี้ยงหนิงข้าก็แค่อยากให้ศิษย์น้องมีโอกาสได้บอกลายงหนิงก็เท่านั้น ลู่โจลูบเข่าของตัวเองก่อนที่จะพยักหน้า และกวาดตามองไปรอบๆ ตัวเขารู้สึกตกใจนะครับ เมื่อได้เห็นอยู่ซือวูหยาที่อยู่ในสภาพเหนื่อยล้าเพียงใด ตัวเขาไม่ได้คาดหวังมาก่อนเลยนะครับ ว่าชุดคำถามทางคณิตศาสตร์ที่แสนจะธรรมดาธรรมดาจะทรมานซือวูหยาได้มากขนาดนี้ ใช่แล้วครับ เหมือนกับตอนที่แล้วที่เราบอกกันไปว่าด้วยชุดคำถามที่ลู่โจจัดไปให้นะครับ3คำถามทำให้ซือวูหยาของเราเนี่ยสิ้นสภาพการต่อสู้กันเลยทีเดียว ตอนนี้ลู่โจก็ได้เห็นกับตาตัวเองแล้วนะครับ กับสภาพของซือวูหยาที่ผมเผ้ารุงรังดูกระเซอะกระเซิง ในเวลานี้นะครับ จากเรื่องที่พระเอกของเรารู้นั้น เขารู้ว่าซือวูหยาเป็นผู้ที่ดื้อรั้นแค่ไหน หลังจากที่ถามไปชั่วครู่หนึ่ง ลู่โจก็ได้มองไปที่ผู้อาวุโสทั้งสามแห่งจินถิงซาน อาการของนางเป็นยังไง หัววูเต๋าเล่งลั่วฟาลี่เทียนได้หันมามองลู่โจด้วยสีหน้าที่สิ้นหวังนะครับ หลังจากนั้น หลังจากที่เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันแล้วลู่โจก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในตอนนี้นะครับตัวเขาก็คิดขึ้นว่าตัวเองมีการ์ดรักษาฉุกเฉินอยู่2ใบ และแน่นอนครับการ์ดรักษาฉุกเฉินโฉมใหม่ที่ ให้คุณสมบัติให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าอีก2ใบ การที่จะช่วยยงหนิงไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับลู่โจ ลู่โจได้หันมาถามซือวูหยา เจ้าขอร้องข้าอย่างนั้นเหรอ ซือวูหยาได้ก้มคำนับลู่โจก่อนจะพูดออกมาข้าขอร้องท่านอาจารย์ได้โปรดช่วยนางด้วย แม้ว่าจะมีโอกาสเพียงแค่น้อยนิดเท่านั้น แต่ได้โปรดช่วยชีวิตนางด้วย ขอเหตุผลให้ข้าทีว่าทำไมข้าถึงต้องช่วยนาง ลู่โจถามกลับนะครับ ทุกคนได้แต่นิ่งเงียบ ซือวูหยาเองก็ตอบไม่ได้ คำพูดของลู่โจนั้นทำให้ซือวูหยาและคนอื่นตื่นตกใจ ในเมื่อเห็นฉันว่าเป็นอาจารย์ของตัวเอง ฉันก็ได้ช่วยซือวูหยาตามศีลธรรม ที่ควรจะช่วย มันเป็นการช่วยที่มณฑลเหลียงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นซือวูหยายังเป็นศิษย์ทรยศ ซือวูหยาปิดบังความจริงแถมยังไม่ให้ความร่วมมือนะครับ เกี่ยวกับคริสตัลแห่งความทรงจำ แล้วยังมากล้าขออะไรกับตัวเขาแบบนี้ ถ้าหากช่วยซือวูหยาง่ายๆนะครับ ศักดิ์ศรีของปรมาจารย์แห่งจินถิงซานคงไม่เหลือแน่ นั่นคือสิ่งที่พระเอกคิด ซือวูหยาไม่ใช่คนโง่นะครับ ตัวเขานั้นก็ได้เข้าใจในสิ่งที่คำพูดของผู้เป็นอาจารย์ดี ซือวูหยาได้ยินอย่างนั้นก็ ซือวูหยานะครับจะพูดได้อย่างไรว่าอาจารย์ต้องช่วยเหลือศิษย์ของตัวเองด้วยการรักษายงหนิงแทนตัวเขา ซือวูหยาเป็นศิษย์ทรยศแล้วจะมีหน้าเอาหน้าที่ไหนไปพูดแบบนั้นได้กัน สิ่งที่ลู่โจพูดนะครับยังดูมีเหตุมีผล กับการที่ตัวเขาไม่ต้องช่วยเหลือยงหนิงนั่นเอง ท่านต้องการจะพูดอะไรกันแน่ท่านอาจารย์ ลู่โจไม่ได้ตอบคำถามของซือวูหยาโดยตรงนะครับ ตัวเขาเดินไปในห้องแทน ทุกๆคนต่างก็ได้เปิดทางให้เขา มันเร็วเกินไปที่เจ้าจะรับปาก ผู้อาวุโสทั้งสามได้บอกเอาไว้แล้วว่ายงหนิงไม่ ผู้อาวุโสทั้งสามนะครับ บอกเอาไว้แล้วว่ายงหนิงยากที่จะรอดชีวิตได้ ถ้าหากข้าทำไม่สำเร็จ มันก็คงไม่มีอะไร ไม่มีความหมายอะไรที่เจ้าจะมาขอร้องข้า เมื่อพูดจบลู่โจก็เปิดประตูก่อนจะเดินเข้าไป ซือวูหยาลุกขึ้นยืนในทันทีรีบตามลู่โจไปด้วยความเคารพ ทุกๆคนยืนอยู่ในเหตุการณ์นะครับ ได้แต่รอเท่านั้นและรอ หลังจากเดินมานะครับ ลู่โจและซือวูหยาก็เห็นยงหนิงที่กำลังนอนหลับตาอยู่บนเตียงร่างกายของนางดูอ่อนแอ ริมฝีปากของนางซีดเผือดนะครับ และ ใบหน้าเหือดแห้งไร้ชีวิตชีวา ซือวูหยาเห็นแบบนั้นขมวดคิ้วความคิดของเขาในตอนนี้ซับซ้อนเกินกว่าที่จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ ลู่โจของเรานั้นลูบเคราของตัวเองนะครับก่อนจะส่ายหัวเบาๆ สาวน้อยคนนี้เห็นอะไรในตัวเจ้ากันทำไมนางถึงชอบเจ้าและเต็มใจที่จะเสียสละตัวเองเช่นนี้ ในขณะที่มองยงหนิงที่หมดสติอยู่บนเตียงสือวูหยาก็รู้สึกหายใจติดขัดขึ้นมา ตัวเขาอึดอัดราวกับว่ามีของที่หนักหน่วงนะครับกดทับอยู่ที่หน้าอกของตัวเอง สือวูหยานึกถึงเรื่องราวในอดีตในตอนที่ทั้งคู่นั้นได้เฝ้ามองดวงจันทร์และหิมะตกเคียงคู่กัน ทั้งคู่ได้แต่งกลอนให้แก่กันและกัน จนถึงตอนนี้ทุกๆอย่างกลับจางหายไป มันอาจจะเป็นเพราะสือวูหยานั้นไร้ประสบการณ์ในตอนที่ตัวเขาได้เติบโตขึ้น สือวูหยาเหมือนกับกระดานที่ว่างเปล่านะครับ เมื่อพูดถึงหญิงสาว กว่าที่สือวูหยาจะเห็นความสำคัญของนาง มันก็สายเกินไปเสียแล้ว เอานี่พวกนี้มันเคยไปเดทกันมาด้วยนะครับจะเรียกว่าเดทแบบเป็นทางการก็คงจะไม่ได้แต่ นั่นแหละครับสือวูหยามันก็ผู้ชายนะครับที่สนใจแต่เรื่องของยุทธภพก็เลยมองข้ามหยงหนิงนะครับ ผู้หญิงที่รักนางรักตัวเขามากที่สุด เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับ ไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่สือวูหยาคาดหวังเอาไว้ สือวูหยานั้นไม่อาจจะทำตามความปรารถนาของผู้คนในพระราชวังได้ สือวูหยานะครับไม่คิดว่าตัวเองจะรักยงหนิง แต่เมื่อได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ยงหนิงทำให้กับตัวเอง รวมไปถึงเรื่องที่ยอมสละชีวิตของตนสำหรับสือวูหยาแล้วตัวเขาไม่สามารถทำราวกับว่าตัวเองไม่รับรู้อะไรอีกต่อไป อาจารย์ของเขาพูดถูกทุกอย่าง สือวูหยาคู่ควรอะไรกันที่จะทำให้ยงหนิงนั้นต้องยอมสละชีวิตเพื่อตัวเขา ลู่โจเดินไปตรวจวัดชีพจรของยงหนิงนะครับ ไม่นานนักตัวเขาก็ตรวจสอบมันเสร็จ อันที่จริงลู่โจก็เหมือนกับผู้อาวุโสทั้งสามนะครับที่พูดเอาไว้ ดาบพลังงานได้ทำลายอวัยวะสำคัญภายใน ถ้าหากบาดแผลถูกดาบพลังงานธรรมดา สร้างความเสียหาย ก็มีเพียงแค่การพักผ่อนและการพักฟื้นก็สามารถรักษาได้ แต่ดูเหมือนว่าดาบพลังงานที่ยงหนิงใช้นั้น มันจะมีความพิเศษ มันทำให้สภาพร่างกายของนางในตอนนี้นะครับ ดูไม่สู้ดี พิษจากดาบพลังงานได้เข้าทำร้ายนางเอง ลู่โจเหยียดหลังตรงก่อนที่จะเอามือลูบเครานางจงมีโอกาสรอด สือวูหยานะครับรู้สึกปลาบปลื้มใจที่ได้ยินเช่นนั้น ในขณะที่ตัวเองกำลังคุกเข่าอ้อนวอนลู่โจ ในขณะที่คุกเข่าอ้อนวอนนะครับ ลู่โจนั้นก็ได้พูดออกมาซะก่อน เจ้าไม่รู้จริงๆสินะว่าคริสตัลแห่งความทรงจำน่ะมันอยู่ที่ไหนหลงซี่ไม่ก็เหริงเปย นับตั้งแต่วันที่ข้าได้กลับมาที่จินถิงซานข้าก็ได้พูดความจริงทุกอย่างถ้าหากมีเรื่องโกหกแม้แต่เรื่องเดียวก็ขอให้ข้านั้นมีอันเป็นไป สือวูหยาตอบกลับมาท้ายที่สุดแล้วจีเตียนเต้าก็เป็นคนผนึกความทรงจำของตัวเองเอาไว้ในคริสตัลมันคงเป็นไปได้ยากนะครับที่จะมีผู้ใดร่วงรู้สถานที่เก็บของสิ่งนั้น แล้วแผนการของเจ้า วางไว้ในการต่อสู้ ของมณฑลเหลียงแยบยลแต่ถ้าหากไม่มียู่เฉิงไห่ที่นั่นสำนักอเวจี แม้ว่าแผนของเจ้าที่วางไว้ในการต่อสู้ของมณฑลเหลียงนั้นแยบยลแต่ถ้าหาก ยู่เฉิงไห่อยู่ที่นั่นสำนักอเวจีต้องคว้าชัยแน่ข้าสงสัยว่าทำไมยู่เฉิงไห่ถึงไม่อยู่ที่นั่นลู่โจได้ถามต่อ ตามแผนเดิมศิษย์พี่ใหญ่ควรจะปรากฏตัวที่นั่นแต่ก่อนหน้านั้นข้าก็ได้นึกถึงตัวแปรสำคัญขึ้นมาก็เลย เปลี่ยนและใช้แผนสำรองป้องกันเอาไว้เสียงลี่ถือได้ว่าเป็นตัวแปรที่สามารถสร้างความเสียหายและความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ตราบใดที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับศิษย์พี่ยังไงซะสำนักอเวจีก็จะต้องชนะไม่ช้าก็เร็วสือวูยาตอบกลับนั่นคือเหตุผลที่ยู่เฉิงไห่ไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นในวันนั้นนั่นเอง เจ้าคิดว่ายู่เฉิงไห่จะมีวิธีทำลายเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ ไม่จำเป็นต้องทำลายเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ หืมเจ้ามั่นใจขนาดนั้นสินะสือวูยาประหลาดใจเล็กน้อยนะครับแต่ถึงแบบนั้นตัวเขาก็ตอบไปอยู่ดีหลิวกูเป็นผู้ปกครองที่ไร้ความสามารถ มันเป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้วที่พวกเราทุกคนจะต้องต่อต้านเขา ผู้ปกครองที่ไร้ความสามารถงั้นเหรอลู่โจไม่เคยคิดถึงเรื่องในพระราชสำนักมาก่อนนะครับย้อนกลับไปเมื่อตัวเขาได้พบกับ องค์จักรพรรดิคนก่อนอย่างยงโชตัวเขาก็ได้พบว่า เป็นคนที่มีความสามารถมากแค่ไหนนะครับสำหรับจักรพรรดิคนก่อน แม้ว่าไม่ใช่จักรพรรดิที่ดีที่สุดก็ตามแล้วทำไมลูกของยงโชนะครับอย่างหลิวกูนั้นถึงกลายเป็นผู้ปกครองที่ไร้ความสามารถกันล่ะ หลังจากที่หลิวกูได้ขึ้นครองบัลลังก์ตัวเขาก็ไม่เคยร่วมประชุม ในงานใดๆและไม่เคยสนใจเรื่องการปกครองเลยตัวเขาได้ค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องความลับแห่งชีวิตและการฝึกตนให้กลายเป็นผู้ที่มีพลังร่างอวตารดอกบัวเก้ากีบมาโดยตลอดหลิวกูเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์กวาดล้างชาวมนุษย์เผือกสือวูยาตอบกลับมาลู่โจได้ฟังแบบนั้นก็ขมวดคิ้วสือวูยาอธิบายต่อมีบันทึกไว้ว่าการขี่เฉินกวางจะทำให้คนคนหนึ่งมีอายุยาวได้ถึง 2,000 ปี เพื่อที่จะหาเฉินกวางหลิวกูได้สังหารชาวมนุษย์เผือกหรือก็คือชนวิสุทธิ์ไปศพของพวกเขาถูกโยนทิ้งลงแม่น้ำสวรรค์หลังจากนั้นหลิวกูก็ได้สั่งเก็บกู้ซากศพจากแม่น้ำโดยใช้เวลายาวนานกว่า10 ปีเพื่อที่จะตามหาเฉินกวาง เพื่อที่จะค้นคว้าหาความลับของการฝึกยุทธขั้นที่9หลิวกูได้วางเขตแดนทั้ง10เอาไว้ในหลายเมืองเพื่อจะทดลองกับมนุษย์ทั้งเป็น <coughs> มันเป็นวิธีการทดลองที่เข่นฆ่าชีวิตของทุกๆคนนอกจากนี้เขายังเป็นผู้ที่สั่งให้เหล่าอัศวินดำโจมตีเมืองทางตอนเหนือเล่งลัวเองก็เคยเป็นอัศวินดำมาก่อนข้าคิดว่าเขาจะต้องรู้ความจริงเรื่องนี้แน่นอกจากนี้หลิวกูนั้นยังได้ทิ้งศพชาวเมืองกว่า 30,000 คนให้ลอยเคว้งอยู่ ในแม่น้ำอีกด้วย พอได้แล้ว ลู่โจพูดแทรกนะครับ ตัวเขารู้ว่าซือวูหยาพยายามที่จะพูดอะไร ซือวูหยาพยายามจะบอกความโหดร้ายทั้งหมดนะครับ และความสามารถในการปกครองของหลิวกูองค์จักรพรรดิคนปัจจุบันออกมา ลู่โจรู้เรื่องทุกอย่างอย่างดีหลังจากที่ผ่านการต่อสู้ที่หมู่บ้านฤดูร้อน หลิวกูไม่ได้รับรู้อะไรเลยนะครับ กับการจากไปจากการตายของลูกชายของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นองค์ชายสองอย่างหลิวหยวน เมื่อเห็นแบบนั้นลู่โจก็ได้รู้ในทันทีว่าหลิวกูเป็นชายที่ไร้หัวใจและโหดร้ายถึงเพียงใด เจ้าพยายามจะเป็นวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่พยายามสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้อย่างนั้นสินะ ลู่โจถามขึ้น ซือวูหยาตอบกลับในทันทีว่าข้าไม่ได้มีความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่เช่นนั้น สิ่งนั่นคือสิ่งที่ศิษย์พี่ใหญ่คิดในใจข้าก็แค่เข้าใจอะไรบางอย่างก็แค่นั้น แล้วนั่นคืออะไร ลู่โจกล่าว ซือวูหยาเงยหน้าขึ้นก่อนที่จะพูดต่อ ข้าอยากรู้ว่าทำไมราชวงศ์ของดินแดนหยานอันยิ่งใหญ่ถึงได้มีอำนาจอันยาวนานเช่นนี้ นอกจากนี้ข้ายังอยากทราบความลับของราชวงศ์ของดินแดนหยานอันยิ่งใหญ่นี้ด้วย ลู่โจขมวดคิ้วตัวเขาคิดว่าซือวูหยาจะพูดกับยูเฉิงไฮอยู่ที่ไหนสักแห่งในคำตอบนะครับ หรือบางทีตัวเขาอาจจะได้รู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคริสตัลแห่งความทรงจำตัวเขาไม่ได้คาดคิดเลยว่าซือวูหยาจะหมกมุ่นอยู่กับเหล่าราชวงศ์เช่นนี้นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ซือวูหยาเข้าไปในพระราชวังในฐานะราชครูอย่างนั้นเหรอทำไมซือวูหยาถึงมีความคิดที่แปลกประหลาดขนาดนี้นี่สินะที่เขาเรียกว่าคนอัจฉริยะนั้นมักจะมีนิสัยที่บ้าบอซือวูหยานะครับดูเหมือนว่าซือวูหยาดูเหมือนจะรู้ว่าลู่โจกำลังสับสนในสิ่งที่ตัวเขาได้พูดออกมาพลังอวตารดอกบัว8กีบและเขตแดนพลังทั้ง10ทั้งสองอย่างนะยังมีพลังไม่พอซือวูหยาหยุดพูดชั่วครู่ก่อนที่จะพูดต่อถ้าหากท่านไม่เชื่อข้าข้าสามารถให้คนจากสำนักแห่งความมืดส่งข้อมูลทั้งหลายมายังที่นี่ได้ ลู่โจตอบกลับถ้าหากเจ้าพบคำตอบแล้วเจ้าจะทำอะไรกันในตอนนั้นเองนะครับยงหนิงก็ได้ไอออกมา <coughs> เมื่อเห็นแบบนั้นซือวูหยาก็ก้มลงอย่างเร่งรีบก่อนที่จะพูดขึ้นได้โปรดช่วยนางด้วยเถอะท่านอาจารย์แม่เสียดายนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตอนนี้ ลู่โจกำลังถามมาถึงประโยคสำคัญเลยนะครับจับใจความได้หรือเปล่าครับบรรทัด การพูดคุยสุดท้ายนะครับมีอะไรที่น่าสนใจและแฝงไปด้วย Easter egg นะครับบอกได้เลยว่าที่จะมีนัยยะสำคัญในภายภาคหน้าแน่นอนเกี่ยวกับสิ่งที่ซือวูหยาของเราศึกษาอย่างที่เรารู้นะครับเขาคือชายที่ฉลาดที่สุดในจีนจิงซานและเป็นหนึ่งในนักปราชญ์ที่ มีชื่อเสียงมากที่สุดในยุทธภพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดนะครับล้วนแล้วแต่ น่าเชื่อถือไอเรื่องที่ว่าพลังอวตารดอกบัว8กีบมันมีอยู่นะครับในส่วนของชาวเมือง ไม่ใช่สิครับไอเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือก็คือราชวงศ์เนี่ย มันจะมี8ราชองครักษ์นะครับที่เก่งทุกคนถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะ อยู่ในระดับ6กลีบ7กลีบแล้วก็8กลีบ เกือบทั้งหมดเนาะคือทุกคนเก่งนะครับแต่ว่าไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับมันยังมีเขตแดนพลังทั้ง10ที่เราเคยเห็นแบบจำลองไปแล้วที่เมืองหมู่บ้านฤดูร้อนนะครับที่จะทำให้ผู้ฝึกยุทธนั้นไร้ซึ่งพลังลมปราณก็คือถ้าเป็นวันพีซก็ไม่สามารถใช้ผลปีศาจได้อะไรประมาณนั้นนะครับมันทำให้ เสียเปรียบมากในโลกของชาวยุทธภพ ทั้งนี้ทั้งนั้นซือวู่หยากลับไม่คิดว่า ด้วยสองอย่างนี้นั้น กลับทำให้ดินแดนต้าหยานหรือก็คือดินแดนหยานอันยิ่งใหญ่ครองความ อำนาจนะครับครองความยิ่งใหญ่มาตากตั้งแต่สมัยโบราณจนปัจจุบันมันต้องมีพลังอื่นซ่อนอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนกับนักปราชญ์หนึ่งคนที่ตรวจสอบรัฐบาลโลกในวันพีซก็คงจะอาจจะมีอาวุธโบราณนะครับพูตันโพเซดอนอะไรว่าไปอยู่เบื้องหลังไม่รู้เหมือนกันนะครับในสิ่งที่ซือวู่หยาพูดที่บอกว่าตัวเองได้ค้นพบบางอย่าง นอกเหนือจาก2สิ่งนั่นก็คืออวตาร8กีบกับเขตแดนพลังทั้ง10มันมีอย่างอื่นที่ว่ามันมีอะไรกันแน่นะครับก็ต้องมาดูกันว่าลู่โจจะยอมช่วยหลังจากที่ลู่โจช่วยยงหนิงนะครับซือวู่หยาจะยอมบอกเกี่ยวกับสิ่งนั้นให้ลู่โจได้ทราบและก็ให้เราทุกคนนะครับผู้อ่านได้รับรู้กันในเร็ววันหรือไม่มันจะต้องเป็นของที่สุดยอดแน่นอนนะครับไม่อย่างนั้นไม่สามารถทำให้ดินแดนต้าหยานยิ่งใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้ได้โอเคครับจบไปแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้อาจจะไม่ได้ดุเดือดเลือดพล่านแต่ก็เต็มไปด้วยความเข้มข้นเนื้อหาถือว่าจัดจ้านเลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับยังไงเจอกัน ฝันดีครับสวัสดีครับ